สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่โอ๊ตสวัสดีค่ะ นะคะวันนี้
เจอกันอีกแล้วนะครับ เราสองคนนะครับ อันนี้เป็นเป็นเทปที่
สี่
เทปที่สี่
เออเทปที่สี่เราแต่เรามากันสองคน
ยังคงบ้านนอกเหมือนเดิมเทปเรียกว่าเทปนะฮะ
<laughs>
อ่าวันนี้ครับเจอเราสองคนอีกแล้วนะครับ มารีวิวรถด้วยกันนะ วันนี้
กับ อย่าลืมยังไม่ได้แนะนำตัวเลย
เอ้ายัง ไม่แนะนำตัวเหรอ โอเค
อ้าว
ผมนะครับจ๊ะจ๋าคนดีคนเดิมนะฮะ
จ๊ะจ๋าโค้ชสลารี่เฮ้ย
ครับเอ้ยผมโอ๊ตเพชรยนต์นะฮะ
จ๊ะจ๋าเพชรยนต์ค่ะ
ครับอ่าวันนี้มาเจอเราสองคนใน อี พี ที่สี่ เลียนแบบเขาหน่อย
เนี่ยแบบเป็นลูกรีวิวอ่ะ
<laughs> อ่ามา
วันนี้เจอพี่โอ๊ตกับจ๊ะจ๋าก็จะมีการรีวิวรถเป็นคาราวานไหมวันนี้
เป็น บอกเลยว่าวันนี้เราพามาเปิดกุรถกระบะ
อื
Vigo Champ
มใครไม่แชมป์แต่
นะ Vigo Champ เอ๊ตบมืออีกรอบหนึ่ง้
แชมป์เย
ตบมือกันทั้งวันนะฮะ
<laughs> อ่ะ
อ่ะ ใครที่หารถกระบะ Vigo Champ อยู่นะครับรีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับเราสองคนตามเบอร์ด้านล่างนี้นะ
ยัง
นะ
ดูรถก่อน
ไม่ให้เขาติดต่อมาก่อนไงฝากช่องทางก่อน
โอเคเอา
อ่าฝากช่องทางก่อนตามเบอร์แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะฮะประมาณนี้โอเค
ค่ะ ไปดู
เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าเอาเริ่มคันไหนก่อน
อ่ะก่อนไปดู ก่อนไปดูก็กดไลค์กดแชร์ก่อนนะคะวันนี้
ครับ
อ่ะวันนี้นะคะพี่โอ๊ตกับจ๊ะจ๋าจะพามา คันแรกเลย
คันแรก
นะคะ
นี่
เป็นกุของเราที่แกะมา
กุแตก
กุแตกวันนี้
นะฮะ
นะคะ
นี่นี่นี่
เป็นรถที่ขายดี มาก
ของประเทศไทยและก็ของทางร้าน
เพชรยนต์
ใช่ครับเราเอาเข้ามาตอนนี้วีโก้เนี่ยตอนนี้เราดูสี่คันจริงๆเราเอามาจอดเยอะกว่านี้แหละแต่จอดไม่พอ
อ่ะ ไม่ไม่มีพื้นที่ให้จอด
ไม่มีพื้นที่เรามีอีกเยอะนะฮะแต่สี่คันนี้ก็เป็นรถที่เราคัดเกรดมาแล้วว่าเป็นเกรด
ค่ะ ค่ะ อย่างดี เอ
A A บวก
บวกบวกบวกนะคะ
อ่านะฮะอ้าวคันแรกนี้นะครับจ๊ะจ๋า
อ่ะ ค่ะพี่โอ๊ต
คันนี้จะเป็นตัว Hilux Vigo Champ นะครับ
ครับ
สองจุดห้า E Smart Cab Prerunner ปี หนึ่งสาม นะอ่า
อ่า
สองจุดห้า E คันนี้ปี หนึ่งสาม
ใช่ค่ะ
ไม่แค่แสนสาม
หุยไม่น้อยนะพี่โอ๊ต
อ่าถือว่าไม่เยอะนะครับปี หนึ่งสามไม่แสนสามนะครับ
ไม่แสนสามผ่านมาสิบปีเฉลี่ยวิ่งปีละหนึ่งหมื่นโลเท่านั้นใช่ไหมคะ
ให้คิดใหม่
สิบปีปีแสนสาม
หนึ่งหมื่นโลเออถูกต้อง
อ้าวนะคะสิบถูกแล้วนะคะอันนี้คิดไวมาก
อันนี้คิดไว เออนั่นแหละปีละหมื่นกิโลเท่านั้นนะฮะราคา
ค่ะ
ดีด้วย
ดีมากพี่โอ๊ตเพราะว่าผ่อนเริ่มต้นแค่เจ็ดพันเท่านั้น
ผ่อนแค่ เจ็ดพัน นะครับกระบะผ่อน เจ็ดพัน สำหรับคลิปนี้นะเพราะว่าคันนี้ราคาอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันบาทนะฮะสีดำยกสูง
เจ็ดหมื่นเก้าพันบาท คันนี้ ยกสูงได้ตัวแคปเกียร์
ครับ
แมนนวลนั่นไง
แมนนวล เป็นเกียร์ธรรมดานั่นเองนะเป็นเกียร์กระปุกนะครับแต่เก็บตังค์ไม่ได้นะครับเกียร์กระปุกอันนี้
ใช่ค่ะ เก็บตังค์ได้
ไม่ถึงเกียร์
อ๋อ
ไม่น่าเล่น มาอ่ะดูกันรายละเอียดดีกว่าคันนี้เป็นสีดำนะครับจ๊ะจ๋ารถคันนี้ปรับสภาพเรียบร้อย
ฉันเอามานะ เออ พี่ ปรับสภาพคันนี้พร้อมตั้งขายแล้วเนาะ
ถูกต้อง
คันนี้เดิมยังไงพี่โอ๊ตเดี๋ยวพา เอฟ ซี นะคะของเราที่ดูเราวันนี้พาดูก่อนว่าคันนี้น่าสนใจยังไงที่ลูกค้าที่ดูอยู่เนี้ยตอนนี้อาจจะเป็นหนึ่งร้อยคนที่ดูอยู่นี้ก็ได้
ครับ ครับ หนึ่งร้อยคน
หนึ่งร้อยคนหนึ่งร้อยคนที่ดู on air อยู่ตอนนี้
อ๋อ on air กันตอนนี้เลยนะ first run ของเรานะฮะ
ค่ะ ค่ะอ่า
อ่ะต้องบอกเลยว่ารถอ่าที่เข้ามาส่วนใหญ่เราจะเน้นรถสเปคเดิมโรงงานนะครับ
ใช่แล้ว
อ่ารถสเปคเดิมโรงงาน
ค่ะ
นะแต่คันนี้ก็เท่าที่มองนะครับโครงสร้างเนี่ยเดิมแหละนะครับไฟหน้านะครับโคมเดิมนะจ๊ะจ๋าเพราะว่ามันจะมีความหมองอยู่ในตัว
ใช่ ใช่ค่ะพี่โอ๊ต มองแล้วทีเนี้ยแต่ไม่เป็นไรเราขัดให้ได้อ่าเราขัดได้
แต่เราขัดให้ไอ้คำว่าความหมองเนี่ยที่มันมีคือมันโคมเดิมแน่นอน
ค่ะพี่โอ๊ต
มันผ่านการใช้
ใช่
นะ
อ่า
ถ้ามันใสเกินไปเนี่ยมันก็น่าคิด
เพราะว่าเปลี่ยนมาหรือเปล่า
มันอาจจะเปลี่ยนมา แต่ก็ต้องดูว่ามันเปลี่ยนมาเพราะอะไรบางทีโคมอาจจะพังหรืออะไรเงี้ยแล้วเปลี่ยนนะครับแต่เนี่ยรถเนี่ยคันนี้โคมเดิมกระจังเดิม
อ่า อ่า ต้องดู เดิมนะคะกระจังเดิมทั้งหมด
กันกันชนเดิมไฟตัดหมอกนี่เดิมแน่นอนเหลืองแบบนี้ นะครับตัวไฟ
เหลืองแน่นอนเหลืองแน่นอนเดิมแน่นอน
นะ เดิมแน่นอนเหลืองแน่นอนเดิมแน่นอนนะฮะฝาโปรงนี่มีตัวฮูดดักดักอากาศด้วยสำหรับตัวโฉม
<laughs> อ่า คือ สุมสมแชมป์
อของโฉมแชมป์เนี่ยเอกลักษณ์ของเขาจะมีจมูก
มันจะเป็น จมูกเขาเรียกว่ามันเรียกง่ายๆว่าตัว วี เอ็น
อ่านะครับ
Turbo
มันจะเวียนเทอร์โบมจะมีจมูก
ค่ะ
นี่ตัวนี้เป็นโฉมเอกลักษณ์ของเขาเลย
ใช่รอนะ
หล่อครับไปเสริมจมูกมา
รอแล้วก็ที่สำคัญนะพี่โอ๊ตจะมีลูกค้าเฉพาะกลุ่มที่เขาอยากได้รถถูกผ่อนถูกๆแล้วก็ฟรีดาวน์
ครับ ครับ
นะคะคันนี้น่าสนใจเนาะอ่ะ
ถูกต้อง
พี่โอ๊ตไปดูพาไปดูล้อตรงล้อแล้วก็ยางอ่ะพี่โอ๊ตคันนี้
อ่าคันนี้นะจ๊ะจ๋าจะได้เป็นล้อแม็กขอบสิบหก
โอ้โห
นะดิสเบรกหน้า
ดิสเบรกหน้า
อันนี้คือแม็กเดิมของเขา
แม็กอลอย standard โรงงาน
ถูกต้องสเปคเดิมเลยนะเป็นยางดันลอปคันนี้ที่ติดมาจะเป็นยางปีอะไรนะนี่
อ่า ปีสองพันสิบแปดเลยพี่โอ๊ต
อ๋อเป็นยางปีหนึ่งแปด
พี่ดูดอกยางสิ นี่นะคะน้องตะกล้องแพนชัดๆเลย
ดอกยางหนาๆ
นะใช้ได้อีกกี่ปี
ก็จริงๆถ้ารถปีหนึ่งแปดเนี่ย
ไม่ใช่ยางยาง
มัน อ๋อหมายถึงยางเนี่ยมันก็ใช้ได้อีกสักระยะหนึ่งแต่ถ้าถ้าเราจะแนะนำนะฮะก็อาจจะต้องเปลี่ยนแต่ไม่เป็นไรออกรถกับเรา
อ่า อ่า อืม
ดูแลเรื่องยางให้
โอ้โห
ดูแลเรื่องยางให้ นะเดี๋ยวดูแลเรื่องยางให้
ดูเลยใช่ไหมอ่ะ
นะอ่ะลอง
อย่างปัง
ลองดูรอบๆคันก่อนแล้วกัน นะครับ นะ สีบาง
โอ้โห เดิมมาก
สีบางนะฮะ
เดิม
นี่ดูด้านท้ายไฟท้ายอะไรต่างๆคันนี้บอกเลยสวย นะฮะ
อ่ะ
สวยมากนะครับ
สวยนะคะเพราะว่ามันมันมันเดิมด้วยความที่เดิมทั้งคัน
ครับ
แล้วก็ความช้ำมันจะน้อย
ครับ
เนี่ยค่ะพี่โอ๊ตใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ
แล้วถ้าลูกค้าบอกว่าอยากได้ดอกเบี้ยพิเศษปีสิบสามทำได้หรือเปล่า
ดอกเบี้ยพิเศษปีหนึ่งสามเนี่ยต้องมาดูเครดิตกันนะ
โอ้เออใช่ต้องดูเครดิต
ต้อง
แล้วไปได้บางแบงค์เท่านั้น
บางแบงค์เท่านั้น
อ่าแต่
นะแต่ปรึกษาได้นะครับต่อให้เป็นดอกเบี้ยปกติของเราก็ก็ไม่ได้สูงอะไรมาก
ได้ได้ ค่ะ
เพราะว่าเรทดอกเบี้ยที่เราได้เนี่ยคือเรียกได้ว่าไฟแนนซ์ให้แบบต่ำเตี้ยสุดๆแล้ว จริงๆ
เป็นรถมือสองที่ได้เพียงไม่กี่ dealer
ใช่
ทั่วประเทศเนาะ
ถูกต้อง
อ่ะ ใครที่อยากได้ก็สนใจคันนี้แคปทะเบียนไปด้วย
อ่า นี่นี่นี่จำทะเบียนไว้แล้วแคปรูปทักโทร add ไลน์เข้ามาว่าสนใจคันนี้คันนี้นะฮะ
ได้อ่ะ
นี่ฝาท้ายเดิม
ว้าว
สะโพกเดิมน็อตเนิตเดิม
เดิมไม่มีรอยแกะเลยพี่โอ๊ต
ไม่มีชนฮะ
ไม่มี
ดูแนวได้เลย แนวกระบะท้าย ฝาท้ายนะครับ
อืม
ซีลเดินตรงแดวเลย
ตรงเดี่ยว
ครับก็คือออกมาจากโรงงานอะไม่มีชน
อ๋อแน่นอนแล้วก็ liner เนี่ยก็เป็น
ใช่ครับ
liner ของ standard ของโตโยต้าด้วย
ใช่ครับไอไอตัวกันกระแทกท้ายนี่คือออกมาจากโรงงานโตโยต้าเลย
ทนนะของแท้ โอ้โหแค่ liner อย่างเดียวก็แพงนะพี่ใช่ปะ
นะอันนี้ติดรถมา แพงแพงหลายหลายตังอยู่
อ่าเนาะอ่ะโอเค
นะฮะอ่ะเดี๋ยว
ไปดูภายใน
ดูภายในอ่ะอาจ๋า
ค่ะพี่โอ๊ตไป
ดูภายในดูเลขไมล์
แล้วก็ดูเลขไมล์ด้วยเนาะ
ครับ
อ่ะเนี่ยหนูชอบอย่างหนึ่งนะคะพี่พี่โอ๊ตดูสีภายในของเขาอะใหม่เกิน
นี่
ใหม่จริงเออสภาพเนี่ยไม่ช้ำเลยรถเนี่ยเนี่ยดูกันชัดๆเนี่ย
ครับ ภายในสีเบจสีครีมนะฮะ
เออ ใครเอ็นเบาะเนี่ย
เอ็นเองเมื่อกี้
โอเอ็นเอ็นอ่ะเอ็นได้นะคะเบาะเอ็นได้เออเอ็นนอนได้
อ่า เออจะได้เห็นผมด้วยได้ไม่บัง
เออจะได้ไม่บังเพราะว่าไม่ใช่ไม่ใช่พี่อิสลามเฮ้ยไม่ใช่อ่ะเดี๋ยวหนูให้ให้ดูเข็มไมค์ก่อนมุกอะไรวะเนี่ยอ่า
<laughs> มุกอะไรวะเนี่ย ไม้แสนสาม
ไม่แท้
ไม้แท้เลยนี่ไม้ไม้รถติดรถมาอย่างนี้เราก็ขายอย่างนี้เลย
ไม่ไม่นี้ร้องเพลงได้ไหมพี่
นะครับ ไม่ได้ครับไม่ใช่ไมโครโฟนนะฮะ
คนละไม้ คนละไม้นะคะ
อ่านี่นะครับไม้แสนสามคอนโซลหน้าเดิมแต่คันนี้ได้จอ touch screen มา
อืม
นะจอ touch screen เกียร์ธรรมดาก็คือรายละเอียดคันนี้บอกเลยว่าเดิมรายละเอียดเดิมๆเลยนี่สำเนาเล่มรถมีนะฮะสำเนาเล่มรถมีเป็นรถบุคคลมานะครับปีหนึ่งสาม
อ่ะ
ร้อยยี่สิบแรงม้านะสำหรับเครื่องยนต์ สองจุดห้า คันนี้นะครับประวัติเล่มมีไม่สูญหาย
เลิศนะคะ
นะครับ
ความเดิมทั้งคันแล้วความใหม่พี่โอ๊ตโอ้โหพี่ดูสิขนาดเบาะทำไมไม่ช้ำเลย
อันนี้เราทำสปา
ทำสปาเสร็จเรียบร้อยเบาะใหม่มากอันนี้เป็นของ standard โรงงานใช่ไหมคะพี่โอ๊ต
ถูกต้อง ใช่เป็นเบาะสเปคเขาเลย
โอ้โหสวยสุดปัง
ใช่ครับ
อ่า
อ่าประมาณนี้นะคันแรกสีดำผ่านไปราคา สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทผ่อนก็อยู่ประมาณ เจ็ดพัน
นิดๆอันนี้คือราคาตัวรถนะถ้าลูกค้าบอกว่าจัดแค่ราคาตัวรถเลยผ่อน
ประมาณนี้ ใช่
เจ็ดพัน กว่าบาทแน่นอน
ใช่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องมาดูรายละเอียดกันว่ามันจะประมาณไหน
นะคะคันนี้ ค่ะ
นะแต่เรทค่างวดจะอยู่ประมาณนี้
อื
อ่าไปแล้วคันแรกผ่านมาคันที่สอง
มโอเค สำหรับใครที่ชอบแล้วก็มีให้เลือกสามสี
ถูกต้อง
เออมีตัวเลือกให้เยอะอยู่นะ
ถูกต้องเรามีตัวเลือกให้เยอะนะครับแต่เราไม่ยอมเป็นตัวเลือกของใคร
อืม แต่เราจะเป็นคนที่เลือกเธองอ
อะไรของ
<laughs>
อ่าเดี๋ยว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 ปิวเดี๋ยวปิว
เอ้ยกลับมาก่อนกลับมาก่อน งอนแล้วอ่ะ งอนจ๊ะจ๋าแล้ว
มา อ่ามาดูกันคันที่สองสีบรอนซ์เงิน
เออ บอลเงิน
คันนี้เป็นสเปคอะไรจ๊ะจ๋า
โอ้ คันนี้นะคะ เป็น Toyota Vigo Champ สองจุดห้า G ซึ่งมีแค่คันเดียวพี่โอ๊ต
อือฮึ
แล้วเป็นแค่คันเดียวแล้วปีสิบสามเหมือนกัน
อืม
แล้วไม่ไล่เลี่ยกันอีกด้วย
อือหือ
คันนี้ไม่แค่ หนึ่งแสนสี่หมื่นหนึ่งพัน กิโลเมตรเท่านั้นเฉลี่ย
ไม้แสนสี่ก็พอกันหมื่นกว่าโล
พอกันห่างกันแค่
หลักเศษๆนะ
หลักเศษร้อยหลักร้อยอ่าต่อเดือนต่อปี
ใช่ ส่วนราคาคันนี้ก็ดีดมาอีกนิดนึง
เพราะว่า
คันนี้ราคาเพราะว่ามันเป็นตัว
มันเป็นตัว
สองจุดห้า
อ่า
จี
ใช่
เมื่อกี้มัน สองจุดห้า อี
อ่า แล้วฟังก์ชันพี่โอ๊ตนี่เนี่ยในเมื่อเรามาจอดข้างกัน
นะฮะ
พอดีเลยมีกูรูมา
ครับ
ลูกค้าชอบถามหลายคนว่า อ่าจ๊ะจ๋าฟังก์ชัน
ครับ
สองจุดห้า อี กับ สองจุดห้า ตัว G ต่างกันยังไงพี่โอ๊ตเดี๋ยววันนี้นะคะพี่โอ๊ตให้คำตอบเลย
อ่า เดี๋ยวพาไปดูข้างใน นะ
นะคะ
คือภายในมันจะมีความต่างกันอยู่แล้ว
อ่า ไปดูก่อนเนี่ยนี่นี่ด้านนอกไงนี่นี่ด้านนอกเออเออ
นะครับ ด้านนอกอย่างที่เห็นเลยเดี๋ยวเราพาดูก่อน
อ่าด้านนอกก่อนอ่ะ
นะฮะด้านนอกนะครับสิ่งที่ต่างเลยคือนี่
อ่ะ เขาเรียกเขาเรียกว่ากระตุ่มหู
กระจก มันมองมุมอับสายตา
เขาเรียกว่ากระตุ้มหู
อะไรนะ
กระตุ้มหูกระตุ้มหูรถ
คืออะไรวะกระตุ้มหู ใครเขาเรียกกัน
ไม่รู้ลูกค้าหนูชอบโทรลูกค้าหนูชอบแบบพูดแซวอาจารย์มีกระตุ้มหู <laughs> อันนี้ตลกตลกนะลูกค้าหยอก
มันมันเรียกอย่างนี้กันจริงๆใช่ไหมเนี่ยกระตุ้มหูเนี่ยไอเราก็เรียกแต่กระจกมองมุมอับสายตา
<laughs> อ่ะกระตุ้มหูไงก็เหมือนมนุษย์ไงอ่ะ
เหมือนกันเนี่ยหูช้าง
อ๋อ อ่ะตัวนี้
<laughs> อ่ะ นะเครื่องยนต์เครื่องยนต์เดียวกัน
อ่าค่ะ
นะครับต่างกันแค่ตัวรุ่นย่อยคือรุ่น G
ค่ะ
ภายนอกก็คือรายละเอียดก็จะเหมือนกันนะครับเป็นเครื่องยนต์
ค่ะ
วี เอ็น Turbo เหมือนกันดีเซล
ค่ะ
ภายหน้าภายนอกนะครับเหมือนกันต่างที่สี
เอ่อพี่โอ๊ตตัว G เนี่ยเป็นตัวท็อปสุดใช่ไหม ถ้าเป็นของ
ใช่ตัว G จะเป็นตัวสูงสุดของเขา
อ่า ตัวท็อปสุด
อ่าใช่ใช่
อืม ของวีโก้ของรีโว
ใช่ซึ่งปกติถ้าไม่ใช่ตัวท็อปมันมันจะไม่ใช่ตัว จอ
จออะไร
มันไม่ได้เป็นจอทัช
อ๋อ จอทัชไม่ใช่จอทัช
เออแต่ถ้าตัวท็อปมันจะเป็นตัวจอทัช
อืมต่อ <laughs> หนูไม่แย่งว่าวดอก
รีวิวทั้งวันแล้วเสียงแหบเสียงแหบแล้ว
จะหลับแล้ว เออ
อ่ะ
อ่ะเอาไหมมาดูภายในนะคะ
นะ
เนี่ยตัว G ต่างกันยังไงพี่โอ๊ตอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้
นี่อ่าดูเลย
คันนี้ยกให้พี่โอ๊ตรีวิวให้ เอฟ ซี ดูอ่ะไปดูกันนะคะ
นะครับ สิ่งที่ได้นะครับภายในนะสำหรับไอ้คันนี้จะเป็นเบาะหนังมานะฮะได้เป็นเบาะหนังมาแต่สีก็ยังเป็นสีโทนเดียวกันอยู่
อือหือ
นะครับ พวงมาลัยนะครับคันนี้จะพวงมาลัยหุ้มหนังมัลติฟังก์ชันสีดำ นะฮะคันนี้เลขไมล์เท่าไหร่นะแสนสี่เดี๋ยวให้ดูเลขไมล์หน่อย
อ่ะเดี๋ยวหนูสตาร์ทให้ดูอ่ะดูทำไม ดูภายในคือกิบมากพี่โอ๊ต
อืมนี่
รอเจ้าของลูกค้าหนูอ่ะจองจัดสี่เคสแล้วไม่เคยผ่านเลย
เฮ้ยรถรถรถรอรอรถรอนาย
เออ รอรอรอนายเราเลือกเจ้าของเขาเลือกเจ้าของเขา
รถรอนาย รถเลือกเจ้าของ
เออรถเขาเลือกเราอ่าใช่
นะฮะ นี่และอย่างที่บอกพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับนี่จอจอแท้โรงงานเป็นแบบนี้
ของโรงงานเลย standard ใช่ไหมพี่โอ๊ต
ใช่นี่ขึ้นโลโก้แบบนี้เลย
ก็คือสามารถมองกล้องถอย ผ่านหน้าจอนี้ได้เลยเพราะว่าตัว G เนี่ยมันจะมีกล้องถอยนะ
ครับ
ใช่แล้ว
นี่มีใส่ เอสดี
อ่า
card ด้วย แต่ว่ายังคงเป็นเกียร์ธรรมดาเหมือนกันนะครับ กับคันเมื่อสักครู่นะครับ แล้วก็รายละเอียดอื่นก็เหมือนกัน
เหมือนหมด
ใช่เหมือนกันหมด
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวต่างกันอย่างหนึ่งนี่ไงเบาะ
ใช่เบาะหนัง
เออเบาะหนังที่มันต่างกัน
อืมเป็นคันนี้ได้เป็นเบาะหนัง
ซึ่งซึ่งตัว G เนี่ยมันจะเป็นเบาะหนังมาจากโรงงานเลยใช่ไหมพี่หนูเข้าใจถูกไหมหรือว่าบางคันแล้วแต่แล้วแต่ลูกค้าที่ออกป้ายแดงมาเขาจะเลือก
บางทีเขาก็อาจจะเลือกเบาะของเขา
อ๋อแต่ส่วนมาก
เออ
standard เลยมันก็จะเป็นหนัง
แต่ตัวท็อปจริงๆมันจะเป็นเบาะหนัง
ใช่ไหมอืม
อืม แต่ตัวข้างหลังเนี่ย เอ่อบางทีลูกค้าก็จะไปเปลี่ยนก็แล้วแต่ เพราะเดิมๆมามันจะมันจะไม่ได้แบบนี้ <coughs> อืม
อ๋อจะ เป็น ผ้า ก็มาหยี
ใช่
แต่ว่าไปติดเพิ่มมา
มันเป็นแค่ตรงมาแล้วมันก็ติดเพิ่มได้
แต่ก็เป็นข้อดีนะพี่ที่ติดเพิ่มมาเพราะว่ามันหนึ่งมันรักษารักษาทำความสะอาดง่าย
ใช่ฮะ
นะโหได้พรมสีชมพูพรมกระดุมหวานเจี๊ยบ
ใช่ หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบอ่ะดูแล้วอ่ะอันนี้
เดี๋ยวเราไปดูด้านท้ายหน่อยสิ
อ่ะไปดูด้านท้ายแป๊บนึง
ดูด้านท้ายนิดนึง
อืม
นะครับ กระจกคันนี้ก็เป็น part เดิมนะ เท่าที่มองด้วยสายตานะฮะ มีกล้องมองหลังรุ่น
อ่ะ
G
อืม
นะครับ นี่กล้องไฟท้ายเดิม
เนี่ย โลโก้ตัว G
ใช่ฮะ
นะคะก็ทะเบียนนี้ตัว G นะแคปไว้ด้วยพี่โอ๊ตจะเป็นลม <laughs> แดดร้อน
แดดร้อน ร้อนจริง
อุ้ยร้อนจริงๆนะคะสี่สิบองศาวันนี้
ร้อนจริง จะละลายเกียร์หมดแล้วเนี่ย
เออกันแดดเอาไม่อยู่เอารถไปนั่งแอร์เย็นดีกว่าเนาะ
ถูกต้องนะครับ
ก็จะใกล้หน้าฝนแล้วปีหน้าโอ้ยไม่ใช่ปีหน้า
ใช่ ปีนี้ ปีนี้
เดือนหน้า
เออ
เออไม่ต่างกันเลยวันนี้ทำคลิปทั้งวันเลยเพราะว่าอะไรยอดไม่มี
อือฮึ ใช่ต้อง
อีกแล้ว
ต้อง ต้องดีด ต้องดีด ต้องดีด
ดีดดีดจนแบบว่าจนจะหมดฤทธิ์แล้วตอนเนี้ย
นะ
ดีดจนดอยตอนนี้ดีดจนดอยละ
นะ อันนี้เราก็ปรับ
อ่ะห้องเครื่องเหรออ่ะได้ได้ได้พี่โอ๊ตดูห้องเครื่อง
ปรับสภาพมาให้แล้ว ปรับสภาพให้เรียบร้อย
อ่ะ
นี่ ละเอียดห้องเครื่อง
โอ้โห
โครงสร้างด้านหน้าเดิม แผ่นเพจมี
เดิมมากเครื่องยนต์เดิมๆกริบกริบสะอาดสะอ้านไม่มีรอยเยิ้มจากน้ำมันเครื่องรอยเม็ดอาร์ครอยซีลทางมะพร้าวน็อตแก้มซ้ายแก้มขวาไม่มีรอยแกะบ่มีห้อยซุน
ฮะ
บ่มีห้อยซุนหมายถึงว่าไม่มีรอยขยับไม่ติง
โอ้ย
เออมีพี่คนหนึ่งหนูไปติดตามช่องเขาบอกว่าโอ๊ยน็อตไม่ติงเลยโอ้หนูชอบพี่เขารีวิวมากเลย
มันแปลว่าอะไรอ่ะ
ไม่ติงหมายถึงว่าไม่ขยับไม่ไม่ขยับเขยื้อนนะคะภาษาอีสานเขาบอกมา
ถึงหน้าผมจะดูอีสานแต่ผมฟังไม่รู้เรื่อง
แหมหน้าภูทรภูทรแต่ฟังภาษาอีสานบอกหูเรื่องว่าซ่านเนี่ยเนี่ย
จริงฟัง ฟัง
เอฟ ซี หนูเนี่ยคนอีสานหลายเดี๋ยวนี้เออฮะ
ฟังไม่รู้เรื่องจริง ฟังไม่รู้เรื่องจริง
หูแหนเออนะคะ เอฟ ซี คนไหนอยู่ภาคอีสานโทรมาหาข่อยเด้อนะคะ
ใช่
บอกว่าเบิ่งคลิปจ้าจ๋ากับพี่โอ๊ตโคตรสลาลีนะคะ
นี่ อืมโคสลารี่
โคตรสลาลีแปลว่าอะไรพี่โอ๊ต
ก็คือเงินเดือนเข้าบัญชีอ่ะโคสลารี่จากบริษัท เงิ <laughs> นเข้าบัญชีอ่ะ
แล้วฉายาเนี้ยใครตั้งให้หนูชอบมาก
ไม่รู้มาจากไหนไม่รู้ มายังไงก็ไม่รู้
เออคนดูอย่าเพิ่งหลับกันนะคะตอนนี้แต่พี่โอ๊ตกับจ้าจ๋าจะหลับก่อน
อ่ะ ผ่านไปคันเมื่อกี้ สี่แสนสี่
เออคันนี้สี่ประตู
มาคันนี้สีขาว
เว้ย
มา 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 คันนี้เป็นสีขาว สี่ประตู
ปี
ปีหนึ่งสาม
เหมือนกัน
เป็นตัว สองจุดห้า อี
วี เอ็น เหมือนกัน
ใช่ครับ
แต่ว่าทำไมแบบว่าล่ะ
เกียร์ธรรมดา
พี่ขยับมาหน่อยนึงได้สี่ประตูเลยนะพี่โอ๊ต
ครับ แค่เพิ่มอีก
อ่า
เก้าพัน จากคันนี้มาได้สี่ประตูคันนี้เป็นสีขาว
แล้วก็
ไมล์แสนสาม
เท่ากันเลยไล่เลี่ยกันหมดเลย
ใช่ครับหมายถือว่าไม่เยอะนะรถล็อตนี้นะครับ สองจุดห้า อี นะครับตัวนี้รายละเอียดภายนอกเหมือนกันเหมือนกันเลยสีขาวแต่คันนี้พิเศษตรงที่ว่าได้ล้อแม็กมา
โอ้ว้าว
ล้อแม็กคันนี้สเปคล้อแม็กเป็นไงนะ
ตัวนี้เขาเรียกว่าแม็กขอบสิบแปดนะพี่โอ๊ตที่หนูดู
อ่าคันนี้แม็กขอบสิบแปด
อ่า
นะครับ ได้แม็กขอบสิบแปดแต่ยางเดี๋ยวขอดูยางนิดนึงก่อน ยางก็ปีสิบแปดเหมือนแม็ก ดิสเบรกหน้า
ดิสเบรกหน้า ได้สี่ประตูราคา
ใช่ครับ
สี่แสนสี่หมื่นเก้าพันบาท
สี่หมื่นเก้าพันบาท นะครับ
นะไม่เท่ากันแสนสาม
ใช่
ก็ฟรีดาวเหมือนกัน
นะ
เอาไปเลย
ใช่ใช่เป็นรถ
ฟรีดาวฟรีดาว
เป็นรถที่ฟรีดาวเหมือนกันภายในคันนี้อ่า เป็นตัว E แต่ได้เบาะหนังก็คือไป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 ทำเบาะมา
โอ้โห อย่างคุ้ม อย่างปัง พี่โอ๊ตคันนี้
นะครับ นี่ได้เป็นเบาะ
โอ้โห ใหม่มาก
เป็นเบาะลายวีโก้เลยนะ
โอ้เป็นบ่อลายวีโก้เลยโอ้โห
ใช่ครับ นี่
โอ้โห รถ รถ รถโตโยต้า Vigo Champ ปี สองพันสิบสาม ใช้งานผ่านมา สิบ ปี
ครับ
แต่สภาพภายในกริบมาก
ใช
นี่เหร่อที่เขาเรียกว่ารถเกรด
นะฮะ
เอ
ถูกต้อง
ถูกต้อง โอ้โห สุดยอด
นี่
สุดปัง
นี่อย่างที่บอกถ้ารุ่น E กับรุ่น G นี่ไงจอแบบเนี้ย
อ
มันเป็นจอืเป็นจอพาร์ทแบบนี้มา
ม อืม แต่ตัวนี้มันเป็นตัว วี เอ็น อ่ะ ไม่นะคะเนี่ยเลยแสนสามมาแสนสามเป็นร้อยหกสิบเก้ากิโลเมตรไม่แท้แน่นอนนะคะ ไม่กอไม่เนาะ
ครับ ใช่
ไม่กอหรอก ถ้ากอมาเดี๋ยวโดนฟ้องร้องลูกค้าด่ายับเลย
ถูกต้อง นะครับ
นะคะ เดิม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 ทั้งคัน เนี่ย ตัวเอ้ยอู้ทะเบียนสวยจังเลย หกศูนย์หกสี่ หกศูนย์หกสี่
หกศูนย์หกสี่
นี่ไลเนอร์
หก หกขยับใช่ไหมศูนย์เมื่อกี้
ฮะ หกขยับ
หกศูนย์
หกศูนย์
ใช่ไหม
หกเก้า อืม
นี่ท้ายเดิมหมายถึงว่าก็คือมันไม่มีชนมา
อืม
เม็ดองเม็ดอาร์ก็เดิม นะฮะ
เริ่มหมด
เหยียบย่ายเต็มเลย
<laughs> รถเจาะฝุ่นมันมันมันฝุ่นแล้วก็
จอดไว้แล้วก็ไอ ไอดอกหญ้าดอกหญ้ามันลง
ต้นต้นนู้นนุ่นต้นนุ่นอยู่ใกล้ๆอ่ะลมพัดมามันก็เลยปลิวมาเดี๋ยวทำความสะอาดสปาให้อีกรอบนึงไม่ต้องกลัว
อ่าครับ ใช่ครับไม่ต้องกลัวนะครับ
ก่อนออกได้รถกริบนะคะแน่นอนนะภาษีพรบน้ำมันเครื่องพี่โอ๊ตถ่ายให้หมดเลย
พี่ไม่ได้ถ่ายพี่มีช่างเขาถ่ายให้พี่ไม่เป็นคนถ่าย
อ๋อเหรอ
แต่พี่บอกให้เขาถ่าย
<laughs> พี่มีหน้าที่ขายอย่างเดียวใช่ไหม
พี่มีหน้าที่ขาย
เออ อ่ะชมกันเล่นๆเลยนะคะถ้าชอบก็แคปทะเบียนไว้
นี่ สำเนารถมี
อ่าดูสำเนากัน นะคะ
ตีตาเป็นของเพชรยนต์ด้วย
โอ้แสดงว่าโอนไปเป็นเพชรยนต์เรียบร้อย เพราะว่าก็คันนี้ที่หนูจำไม่ผิดก็คือเมื่อก่อนเป็นทะเบียนต่างจังหวัด
ครับ
ต่างจังหวัดถ้าต่างจังหวัดเสร็จปุ๊บก็จะ
โอนเข้ากรุงเทพ
โอนเข้ากรุงเทพนะคะอย่าเพิ่งหลับนะคะ เอฟ ซี แล้วก็ตาเก้า
คือถ้ารถอยู่จังหวัดไหนก็จะรับเข้าจังหวัดนั้น
โอเคนะคะอ่ะถึงคันสุดท้ายแล้ว พี่โอ๊ตหมดกำลังเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปถอนแรงนี้
คอแห้ง
พอแห้งเดี๋ยวพาไปถอนแรงนี้
มีน้ำไหม
ฮะหิว
อ่ะมาเมื่อกี้ราคาอะไหรนะ
สี่แสนสี่หมื่นเก้าพันบาท
สี่แสนสี่หมื่นเก้าพันบาท
แต่คันนี้
สี่แสนสามหมื่นห้าพันบาทสำหรับ สองจุดห้า อี ปีหนึ่งสาม ไมล์แสนหก
อืม แต่สภาพไปดูกัน
สภาพกิฟเหมือนกันเป็นสีบอลเงิน
คือทำไมราคาแตกต่างกันนะคะพี่โอ๊ต
มันก็ขึ้นอยู่กับเลขไมล์ จริงราคารถที่มันต่างกันมันอยู่กับรุ่นเลขไมล์ปี
ไม่ สภาพ
เออสภาพ
ไม่แล้วแต่ถ้าว่าคันแรกก็ปีสิบสามเหมือนกันไม่แสนสามแต่ทำไมมันถูกกว่าคันนี้
ก็อย่างที่บอกไงตัวนั้นเป็นตัวแคป
อันนี้ก็แคป
อันนี้ก็แคปเออนี่มันแคปกันนี่หว่าต้องสี่ประตู
ใช่
มันมันมีอีกประเด็นหนึ่ง
เออนี่แหละที่จะบอก
ที่ราคาที่ราคาไม่เท่ากันก็คือ ราคาซื้อ
รับเข้า
รับเข้า
อ๋อราคามันสูงต้นทุนใช่
ต้นทุน อยู่ที่ต้นทุนด้วย
แต่ทีนี้ลูกค้าถามว่ามันมันคันนั้นมันเท่าไหร่นะสามเจ็ดเก้า
สามเจ็ดเก้า สีดำคันนั้นไมล์แสนสาม
อ่า อ่าไม่น้อยกว่า
อ่าไมล์น้อยกว่า
ใช่
มันก็มันดูจากองค์ประกอบหลายๆอย่างใช่ครับ
หลายๆอย่างอืม
ดูอยู่ที่องค์ประกอบเลย
หนึ่งอาจจะภายนอกช้ำน้อยไม่ช้ำเลยสภาพกริบเลย
ราคาจะ เออครับสภาพดีมากรถคันนี้อาจจะมันไม่ได้ชนแต่อาจจะแบบมีเก็บงานมาหรืออะไรเงี้ย
อืม
ราคามันก็อาจจะหายไปหน่อยอะไรเงี้ยบางคันมารถสภาพเดิมสีเดิมมาราคาก็ดีดขึ้นมาต่อให้ปีน้อย
อ่า อ๋อ
ปีน้อยแต่สภาพดีราคามันก็ไปอาจจะไปเท่ากับไอ้รถที่มันปีใหม่กว่าปีสองปีอะไรเงี้ย
อื ม อ่าอ่าอ่าอ๋อ
อ่ารถมือสองมันจะเป็นอย่างนี้
อ๋อพี่โอ๊ตเข้าใจแล้วอันนี้ลูกค้าเข้าใจแล้วนะคะ
อ่า แต่เพราะเพราะว่าเคยมีลูกค้าถาม
อ่า อืม
ว่าทำไมคันนี้ปีเก่ากว่าแต่ราคา ราคาเท่ากับ
ปีใหม่
ไอ้ไอ้ปีใหม่ต่างกันอยู่สองปีแต่สภาพก็คือไอ้นี่มันนิกมันกิ๊กกว่า
อ่า เออ
มันอยู่ที่สภาพอย่างที่บอกสภาพเลขไมล์มันต้องดูหลายองค์ประกอบ
เออ ใช่ อ่า
เออแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอ่ะราคามันมี
มันก็ไม่ต่างกันเยอะหรอก
มันจะมีแกปก็คือเขาเรียกว่าราคาเราก็อิงจากตลาดอยู่แล้วแหละเราไม่ได้นึกอืยากจะตั้งเราก็ตั้งอะไรเงี้ยเออมันก็อยู่ที่สภาพตัวรถ
อ ม อืม ค่ะโอเค
มือสองอยู่ที่เราอยู่ที่ความชอบด้วย
อ่าถูกชะตาทะเบียนอาจจะชอบ
เออ อืม
อืมได้เด็ดๆนะคะ
นะ รถมือสองแต่ละคันมันก็มีหนึ่งเดียวในโลกอ่ะ
อ่ะ เออคันเดียวในโลก
เออแต่ละคันก็คันเดียวในโลกมันก็มาไม่เหมือนกัน
ใช่ รถมือสองนะคะบอกเลยมีคันเดียวในโลกเพราะ
คันเดียวในโลกนะครับ
ถ้าถ้าป้ายแดงมันมีที่ไหนก็ได้หลายคันเหมือนกัน
ผมบอกใช่แล้วผมบอกเลยรถมือสองอะถ้าถูกชะตาแล้วอะไม่ต้องคิดเยอะ
อ่า ใช่เขาเลือก
เพราะว่าถ้าเรามัวลังเลปุ๊บมันไม่อยู่
ไปแล้ว
เจอมาเยอะแล้ว
อ่า
มันจะเสียดายที่หลัง
อ่ะ <laughs> ลูกค้าหนูอดโอยหลายคนละ เออบอกให้จองไม่จองอืมแค่ครึ่งนาทีก็เจอมาแล้วให้
ใช่ ใช่ ใช่เจอแล้ว
ไม่ใช่ครึ่งนาทีห้านาที
เจอเจอเจอมาแล้วเจอมากับตัวเลย เซลมีเยอะ
โอ้ยสี่สิบคน
เคยเคยจองขึ้นมาเอาพวกจองไปเมื่อห้านาทีแล้ว
แล้วสรุปว่าวันนั้นใครได้
ก็เขาจองก่อนไง
แล้วลูกค้าเรายอมโยกยอมโยกวะ
เขาก็รอแต่ว่ารถไม่มีก็เลยต้องปล่อยไป
อ๋ออ่ะ
นั่นแหละ
อ่ะคันนี้ไปดูภายในพี่โอ๊ตที่ว่ามันแพงกว่าเพื่อนนะพี่ไปดูภายในก่อน พี่ไปดูภายในคันก่อน
ภายในคันนี้นะครับ
เนี่ยเห็นไหม
เนี่ยดูไงกิฟปะ
เป็นไงล่ะอ่า
กิฟไหม เนี่ย
ไม่ใช่ว่าสุ่มสี่สุ่มห้าจะแบบว่าโอ้ยมันแพงกว่าทำไมมันอยู่ที่สภาพ
เออ มันอยู่ที่สภาพ อยู่ที่สภาพแต่เนี่ยเขาถอดนี่ออกเขาน่าจะไปปรับสภาพ
ไป
แต่ดูรายละเอียดตัวพวกคอนโซลเลยพวกนี้เดี๋ยวกิฟเลย
เออ จริงๆงงมากนี่คือคนใช้รถนะต่อให้ไมล์แสนหกนะแสดงว่าเจ้าของเดิมมาดูแลรักษาดีมากเลยนะคนที่รับไม้ต่อนะบอกเลยว่ายังไงก็คุ้มยังไงก็ไม่ผิดเป้า
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ
นะพี่โอ๊ตเออกิบจริงๆพี่พี่คอนโซลตรงกลางหนูลืมดูเลย
ใช่กิฟ
มันมันจะกิบกว่าทุกคัน
ใช่เนี่ยคันนี้สวยเลยดูเดี๋ยวจอเนี่ยกับจอเดิมโรงงานจะมาเป็นเงี้ย
เออ สวย อ๋อ
ไอตัว E คันนั้นมันเปลี่ยนจอมาใช่ไหม
อ๋อเป็นจอ Android
เออใช่เนี่ยจอจอมันเป็นเงี้ย
เอ อนี่ไงถ้าอะไรที่มันเดิมจากโรงงานราคามันย่อมแข็งกว่าทุกคันอยู่แล้วโอเคอ๋อ
ถูกต้องถ้ามันไม่มีการเปลี่ยนหรืออะไรอย่างเงี้ย
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
สเปคเดิมมา
อืม
อย่างไอตัว G มันก็จะเป็นจอแต่ว่าเป็นจอโรงงานที่มันมีกล้อง
อ๋อ
แต่นี่มันไม่มีกล้อง
โอเค โอเคโอเค
อะไรประมาณนี้รายละเอียดเล็กๆน้อยๆมันก็ทำให้ราคามันดิฟกัน
ไป สวยกริบจริง อ่าเป็นอย่างนี้นี่เองที่มาที่ไป
แต่บอกไว้เลยว่ารถมือสองถ้าสภาพสวยมากราคาก็แข็งกัน
อ่า
<coughs> ก็ต้องเรียกว่าอะไร เรียกว่าอยู่ที่ความพึงพอใจ
อ่าใช่ใช่
ใช่ไหมอยู่ที่ความพึงพอใจเลยเพราะรถ
อืม
รถมันสภาพนางฟ้ามาอย่างเงี้ยราคาก็สูงไม่ธรรมดาเหมือนเหมือนไปไปขอผู้หญิงอ่ะ
อ่า เอ้ย
อ่าผู้หญิงสเปคดีเลยคุณจะบอกว่าเฮ้ย
สวย
ทำไมสินสอดแพงจังอ้าวโอ้เขาเขาสเปคดี
เอ้ ย สเปคดีงานดีพูดง่ายงานดีเออหวานเจี๊ยบ
อ่าสเปคงานดี งานดีโปรไฟล์เลิศก็ต้อง
นิดนึง
สินสอดสูงนิดหนึ่งเหมือนกันรถเหมือนกันเวลามาสู่ขอรถ
เออธรรมดา เปรียบเทียบหนูกับรถเลยตอนนี้ถ้าเป็นหนูราคาจะไม่ร่วงเลยเหรอพี่
มือสอง ข้าวสารสองถังแม่บอก
ไก่น้อยอีกสองตัว
หยอกหยอก
พี่โอใจรักกับหนูมากเลยอะโอเคแต่ว่าคันนี้กริบจริง
ใช่เนี่ย
เสียงประตงประตูไม่มีตก ผ่อนคันนี้ผ่อนอยู่ที่ แปดพัน นะคะฟรีดาวแปดพัน
เหมือนกันเหมือนกัน
เหมือนกันเรทค่าผ่อนต่างคันแค่ห้าหกร้อยนะคะห้าหกร้อยดูข้างนี้แหละ
ใช่มันอยู่ประมาณนั้นแหละ นะครับ
อ่า
เนี่ยสีท้ายเดิม
สีท้ายเดิมเนี่ยไม่เดิมๆเนี่ย
อืม
liner มันเดิมหมด
ตะเข็บเดิม
หนูจำได้ว่าคันนี้นะคะตั้งแต่มาตั้งนะพี่โอ๊ตหนูว่าที่เข้ามาจากลานประมูลก็คือล้างแล้วตั้งขายเลยอะที่ภายในกีบมากแล้วงงมากเจ้าของเดิมเขาใช้รถแบบถ้าคนรักรถจริงๆนะหนูเคยเจอลูกค้าแบบรักรถจริงๆนะพี่เขาจะเช็ดแบบว่ารถเขาเนี่ย
อันนี้สีสวย อืมใช่ไม่มาเลยเลย ใช่
จะไม่ให้มีฝุ่นเกาะเลยนะคะคือคนรักรถเนี่ยเขาจะรักจริงเป็นชีวิตจิตใจเลยนะคะโดยเฉพาะคุณผู้ชายนะจริงๆคนที่ใช้รถเนี่ย
ใช่ ใช่
อืมเลิศปัง
คุณผู้ชายเขาจะไม่ค่อยทำอะไรกับรถหรอก
แล้วคุณผู้หญิงเขาจะห่วงรถแต่ผู้หญิงนะมีอะไรเครื่องสำอางไหนจะ
เขาจะห่วงรถ
รองทงรองเท้า
เฮ้ย ลืมดูเลขไมล์
เอออ่ะอ่ะดูเรื่องไหม
ให้ดูให้หน่อยให้ให้ดูนิดนึง
เดี๋ยวไม่เชื่อเดี๋ยวไม่เชื่อ
ไมล์แสนหก
อืมอ่ะอ่ะ โอ้โห เครื่องยังนิ่งอยู่เลย อ่ะ ไม่แท้นะ
เราจะตากแอร์ไม่ใช่หรอกร้อน
อ๋อ
นี่แสนหก
ที่อ๋อโนแสนหก
หนึ่งแสนหกหมื่นสี่พันแปดร้อยสิบแปดกิโลเมตร
อืม อ่ะนี่ใช้งานได้ปกตินะ
นะฮะ อ่านะฮะ
โอ้เนี่ยเนี่ยถ้าเป็น standard มันจะเป็นอย่างนี้หนูว่าที่ราคาตกเพราะว่าไปเปลี่ยนจอมาแน่เลยอะแค่นั้นก็ตกแล้วอะราคาอ่าเรื่องรถอะ
ใช่ ใช่ใช่ ใช่เพราะว่ามันเปลี่ยนมันไม่ได้ของเดิมอะไรเงี้ยบางที
อ่าถ้าของเดิมมันแพงมันไม่ได้หาอะไรได้ง่ายๆทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องเบิกศูนย์
ใช่ครับ
นะคะ โอ้โห โอ้สวยจริงคันนี้ อ่ะ แล้วแต่ความพึงพอใจอย่างที่พี่โอ๊ตบอกนะ ถ้าชอบคันนี้ก็แคปมา ประตูไม่ตกแน่นหนึบ
ครับ
แต่รับประกันสี่คันที่จอดรีวิวตรงนี้ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีชนหนัก
ใช่
ไม่มีจมน้ำแน่นอน
ครับผม
เพราะว่าคัดเกรดทุกคัน
ถูกต้องนะแล้วก็รถทุกคันก่อนที่เราจะขายแล้วเราปรับสภาพ
นะคะ เออต้องปรับ
เราขายแล้วปรับสภาพ
ใช่ ต้องปรับสภาพแล้ว
ใช่ครับ
คือลูกค้าได้ไปก็ไม่ต้องมาทำอะไรเพิ่มเติมแล้ว พร้อมใช้งานเลย
ใช่มันก็จะมีหลายเหตุผลรถมือสองเรื่องสี
อ่า
อันนี้ก็ต้องก็ต้องพูดนิดนึงว่ารถมือสองก็ต้องดู
มีบ้าง
อาจจะต้องมีบ้าง เราก็อาจจะเก็บลงเก็บรอยที่เห็นบ่อยก็คือการชนหน้าหลัง
พวกแค่เนี่ยเยอะหน่อย เพราะว่าบางทีเลี้ยว
ใช่
แล้วหักหลบไม่พ้น
เออ
เนี่ยส่วนมากจะเป็นตรงนี้
<laughs> เนี่ยแหละจะเป็นกันบ่อย
อ่า ตรงนี้แหละ เป็นบ่อย แต่ส่วนอื่นไม่มีหรอก
การชนหน้าหลัง
อืม
นะฮะเป็นธรรมดาของรถมือสอง
ใช่แต่ไม่มีผลกระทบการขับขี่แน่นอนนะคะตรงนี้อ่ะ
ครับผม ถูกต้องนะฮะเราปรับสภาพให้ทุกอย่างเลย
ค่ะ พร้อมใช้งานอ่ะ
นะฮะประมาณนี้โอเคอันนี้ก็ก็ถือว่าครบถ้วนนะสำหรับ
โอเค
Vigo Champ ทั้งสี่คันเดี๋ยวเราสู้อีกทีนึง คันนี้อ่า สองจุดห้า อี นะครับปีสิบสามราคา สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท
อ่าคันนี้
คันนี้นะครับ สองจุดห้า จี ปีสิบสามนะครับ สี่แสนสี่หมื่น บาทนะครับ
แล้วก็คันนี้
และคันนี้
ปีสิบสามเหมือนกันนะคะ ราคา สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท เป็นตัว E
ครับ
แต่สี่ประตู
สี่ประตู
อ่า แต่คันนี้นะคะ
อ่าคันท้าย
อีกคันนึงก็เหมือนที่บอกคันสุดท้ายเราเมื่อกี้ก็ สองจุดห้า อี ปีสิบสามเหมือนกัน ราคา สี่แสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะคะ
อ่านะครับก็ฝากกันไว้ด้วยนะสนใจคันไหนชื่นชอบคันไหนก็ติดต่อเราสองคนเข้ามานะครับย้ำอีกครั้งนะครับช่องทางการติดต่อนะครับเบอร์ด้านล่างสามเบอร์ติดต่อเข้ามาได้เลยแล้วก็ฝากกดไลค์
ค่ะ Request กดแชร์
กดแชร์กด Subscribe นะฮะ
กด Subscribe กดกระดิ่ง
กดมันเข้าไป
กดกดกด
นะครับติดตามไว้เพื่อจะได้ไม่พลาดการอัปเดต
ใช่ค่ะ
รถเข้าใหม่นะครับอันนี้มันมีผลจริงนะเพราะมีลูกค้าช่องส่วนตัวเหมือนกันช่องโอรสมือสอง
ว่า
นะช่องโอรสมือสองนะฮะ
ช่องจ๊ะจ๋าเพชรยนต์รถสวยนะคะ
ช่องผม
โอ้ยจ๊ะจ๋ารถสวยเกรดเอ
<laughs> นะคือลูกค้าบอกเฮ้ยผมสนใจสเตล
อ่า
เออแต่ลูกค้าไปเจอคลิปที่มันเป็นเอ่อคลิปหลายเดือนแล้วแต่จริงๆมันมีสเตลเข้ามาสามคันใหม่ไม่สามหมื่นสองหมื่นสามหมื่นอ่ะ
ค่ะ ค่ะอ่า
สามคันนั้นขายหมดแล้วบอกลูกค้ากด
แล้ว
subscribe ไว้ดิเวลามันได้กดกระดิ่ง
อ่า
ลูกค้าบอกไม่ได้กด
น่ะ
เออบอกได้พี่ถ้าพี่กดไว้พี่จะเห็นไอ้สามคันนี้ก่อนเลย
เสียดาย เออเสียดาย
เออลูกค้าบอกว่าเสียดายมาไม่ทัน
อืมมันหายากเพราะว่า คือ Stealth เนี่ยไม่ใช่ว่า dealer ไหนจะไปยกยกยกมาได้นะ เพราะว่าตอนเนี้ย เอาพูดถึง Stealth นะ คือตอนนี้ป้ายแดงไม่มีผลิตเนาะ
มันมันเป็นรถไม่มีผลิตไปแล้วแหละแต่ไอ้คันที่เข้ามาสามคันมันไม่ไม่สองหมื่นเจ็ดกับสามหมื่น
อ่า ค่ะ โอ้โห เสียดาย
แป๊บเดียวมันไปหมดเลยสามคันนั้นอ่ะ
อ่า ถ้าใครช้ารับรองที่นี่ไม่ทันแน่นอน
ไม่ทันไม่ทัน
ไม่ทันจริง
นะครับประมาณนี้ ต้องจองต้องจอง
โอ้จองจองแล้วเขาเรียกว่า pre-order เออจอง
อ่า
pre-order ได้นะ
มันมีทั้งจอง pre-order ให้เราหารถ
อืม
นะหรือว่าถ้าอยากจะเข้ามาดูมาดูรถก็มาจองได้
ได
เพราะว่าเดี๋ยวพอมาถึงหน้างานแล้วมันจะแบบเอ้าโดนจอง
้
มันมีหลากหลายเหตุผล
<laughs> เอ้ยรถเราเยอะเซลล์เราก็เยอะ
ใช่เราขายทั่วประเทศ
ใช่ค่ะ
นะครับ
โอเควันอ่ะ
อ่าโอเควันนี้ก็ประมาณนี้นะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับก็เดี๋ยววันนี้เราสองคนก็
ขอลาตัว
ขอตัวลาไปก่อน
ขอตัวลาไปก่อน
ขอตัวเอาหัวไปด้วยนะครับ
กดแชร์ให้แหน่เด้อ
นะโอเคมีอะไรก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับวันนี้เราสองคนขออนุญาตลาไปก่อนและเจอกันคลิปหน้า
ไปก่อน
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ